ซิงค์อ่ะมันมันคือการมันคือทีมเวิร์กอ่ะเล่นดนตรี
คนนี้คือพี่พลจากมอลูปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ก็ มานัดเจอหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานครับ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีครับ ก็เหมือนได้กลับไปเป็น สิบสี่ ครั้งนะครับ
อายุใช่ไหมครับ
ทำอะไรเนี่ยรอบเอวครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับพลครับ
พี่พลนะครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
นั่นเลยครับ
เอ้า
ผมมาตั้งแต่บ่ายสองเนี่ยรู้สึกยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอครับ
ใช่แต่ก็ได้มาคุยกันครับ
มีความสุขไหม
ผมว่าโอเคนะไม่ได้เจอกันนานมากเลยเอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้เราเพิ่งเจอกันไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ใช่
ช่วงนี้เจอกันบ่อยขึ้น
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเจอกันปีละครั้ง
อืม
ช่วงเนี้ยทุกคนเริ่มลงตัวก็เลยอาจจะเจอกันแบบ ถ้าเดือนละครั้งเป็นไปได้
เย่ดีครับ
อืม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  เต้นหน่อยครับ เต้นหน่อยครับโอคานาคาเนบาดาบุมบุม บุมบุมผมชอบ energy ในการให้ความร่วมมือมากเลยครับ ครับ วันนี้ก็มาบ้านพี่กันนะครับ มา รำลึกความหลังนะครับ เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าคนชรานั้นมีความรู้สึกยังไง
ชลาเกิดเทศเลยอะจริงๆนั้นชะลอกู
เออ นี่ไงวิธีถ่ายให้ให้แบบติดทุกคนนะครับ แล้วมึงก็แย่งแย่งโฟกัสกูไป เรียบร้อย แล้ว
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up.
ตอนนี้เรากำลังจะออกไปกินข้าวนะครับ ก็กันหากุญแจไม่เจอตอนนี้ก็เลยรอพี่กันอยู่นะครับ
ต้องถามพี่ไปรู้สึกยังไงดีกว่าวันนี้
รู้สึกดีครับ รู้สึกว่ามีความสุขดี เคลิ้มเคลิ้มไม่รู้ทำไมถึงเคลิ้มได้ขนาดนี้ครับ
อยากรู้อยากรู้ไหมอะ
ไม่เป็นไร ให้ช่วยอะไรได้บ้างวะ
เจอไหม
อ๋อเข้าใจ
สั่งสั่งมากิน สั่งมากินป่ะล่ะ
ได้ได้
สั่งมากินสั่งมากินก็ได้
เออ
สรุปว่าแผนการที่จะออกไปข้างนอกนั้น
ครับ
ล้มเหลวแล้วนะครับ
วันนี้
แผนการของเราก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ประตูเหรอครับ
เป็นทางด้านขวาด้วยครับ สีแดง
ล่มครับ
อ่ะเข้าไปข้างในก่อนครับ
โอเคครับ
ทัวร์ทัวร์บ้านพี่กันหน่อย อ๋อนี่วิดีโอเหรอ